Six Weeks New Life Podcast. ProductTalk ProductExperience by iNFINITY.
สวัสดีครับ ProductTalk วันนี้นะครับ พบกับผมค้อนอธิปัตย์นะครับ วันนี้ก็อยากมาเล่าเรื่องส่วนผสมหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นสรรพคุณที่เขาบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะสำหรับฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งตะวันตกหมายความว่าไง หมายความว่าเออโลกใบเนี้ยครับ มันก็จะมีฝั่งตะวันออก ถ้าฝั่งตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นฝั่งเอเชียนะครับ ฝั่งเอเชียที่เป็นจีน ญี่ปุ่น อินเดีย อันนี้คือฝั่งตะวันออกนะครับ ส่วนฝั่งตะวันตกก็คือยุโรปเนาะ ถ้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นอเมริกานะครับ งั้นฝั่งตะวันตกเนี่ยหมายความว่าเป็นยาอายุวัฒนะที่ใช้กันมาเป็นหลักหลายพันปีนะครับ เนาะ งั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นยาสมุนไพรนะครับ ที่เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยมนุษย์โลกเราเนี่ยนะครับ มนุษยชาติเนี่ยรู้จักการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ หรือผลผลิตจากธรรมชาติเนี่ยมาดูแลตัวเองอยู่แล้วเนาะ วันนี้นะครับก็อยากมาคุยในเรื่องของสารสกัดเปลือกสนฝรั่งเศสนะครับ ที่ต้องบอกว่ามีงานวิจัยแบบแน่นมากนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเอ่อทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีความเขาเรียกอะไร มีวิวัฒนาการหรือว่ามีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยล้ำมากๆนะครับ เนาะ งั้นวันนี้เนี่ยครับก็อยากมาคุยในเรื่องของสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยมันมีต้นกำเนิดนะครับจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เป็นลุ่มแม่น้ำภาคเหนือนะครับ เช่น ตูนิเซีย แอลจีเรีย โมร็อกโก นะครับ แล้วก็ภายหลังในยุคล่าอาณานิคมเนี่ยก็ได้แพร่กระจายไปยุโรปนะครับ คาบสมุทรเคปนะครับ ซึ่งในปลายศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ ก็เริ่มต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยนะครับ โอ้โห ศตวรรษที่ สิบเก้า ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็ร้อยกว่าปีละ ร้อยกว่าปีเนี่ย ฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับ ได้ปลูกเป็น เขาเรียกว่าปลูกสนเนี่ยนะครับ เปลือกปลูกสนฝรั่งเศสอ่ะ เป็นเชิงพาณิชย์นะครับ เป็นทรัพยากรป่าไม้นะครับ ในส่วนยุโรปเนี่ยก็ขายมากใน เขาเรียกว่าอะไรนะ โปรตุเกส สเปนนะครับ แล้วก็ตอนใต้และตะวันตกของฝรั่งเศส อิตาลีเนาะ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ สารสกัดเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นที่นิยมแพร่หลายในวงการความงามสมุนไพรนะครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติที่ดีต่อการบำรุงผิวพรรณ และยังเป็นยาพื้นบ้านได้ด้วยนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเปลือกสนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าต้นสนเนี่ยมีหลายสายพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกอีกนะครับว่า เปลือกสนไหนเนี่ยนะครับสายพันธุ์ไหนเนี่ยจะให้สารสกัดจากเปลือกสนที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุด แล้วก็ปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเรามาดูสรรพคุณกันนะครับ ว่าเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า ช่วยให้สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยให้วิตามินซีทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเป็นวิตามินที่บำรุงผิวช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นเรียบเนียนขึ้นนะครับ ปกป้องการเสื่อมของเซลล์ผิว ช่วยเพิ่มคอลลาเจนและอีลาสตินในผิว ปรับสภาพผิวที่หมองคล้ำฝ้ากระ ผิวไม่สม่ำเสมอจากการทำลายของแสง ยู วี เนาะลดระดับน้ำตาลในเลือดปกป้อง โรคเบาหวานประเภทที่สองนะครับ ช่วยให้เลือดเนี่ยหลอดเลือดเนี่ยนะครับคลายตัวไหลเวียนได้ดีลดการเกิดอาการความดันโลหิตสูงแล้วก็สภาวะ หลอดเลือดแดงแข็งตัวนะครับ รักษาเลือดขอดลดความเสี่ยงของ หลอดเลือดดำอุดตัน ปกป้องการเกิดลิ่มเลือด และโรคหัวใจนะครับบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้ หอบหืดแล้วก็หูอื้อเนาะ ลดการ ลดการ ลดอาการนะครับ เขาเรียกว่า ลดอาการเนี่ยในหลังเกิดก่อนเกิดประจำเดือนเนาะที่เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยที่เกิดประจำเดือนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบปวดท้องนะครับอันนี้ก็จะลดอาการ อาการที่อาการปวด ก่อนเกิดประจำเดือนนะครับ ลดคอเลสเตอรอลไม่ดีนะครับ แอล ดี แอล แล้วก็เพิ่มคอเลสเตอรอลดี เอช ดี แอล ลดอาการวัยทองบำรุงสายตานะครับปกป้องจอประสาทตาเสื่อมและก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจก บรรเทาอาการโรคสมาธิสั้นนะครับบำรุงสมองเพิ่มความจำและกิจกรรมการเรียนรู้นะครับปกป้องการความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมแล้วก็อัลไซเมอร์ ออกฤทธิ์ต้านอักเสบในระดับเซลล์นะครับ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงโอ้โหอันนี้คือเก้าสรรพคุณนะครับที่มีงานวิจัยออกมารองรับเนาะงั้นต้องบอกว่า ไม่แปลกเลยนะครับมันก็จะมีสรรพคุณในเรื่องของทำให้หลอดเลือดของเราอ่ะดีขึ้นเนาะในเชิงของความงามเนี่ยนะครับเขาก็เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ เลยใช้ตัวผลิตภัณฑ์สารสกัดจาก พิกโนจินอลเนี่ยนะครับเปลือกสนมาริไทม์เนี่ยนะครับมาช่วยในเรื่องของความงามของการลดลดฝ้ากระ นะครับ แล้วมันลดฝ้ากระได้ยังไงทำไมพอคนกินผลิตภัณฑ์ เปลือกสนฝรั่งเศสเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วผิวพรรณจะขาวใสชมพูเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดเนี่ย เลือดเนี่ยสามารถไหลไปปลายปลายประสาทปลายหลอดเลือดได้ดีนะครับงั้นจุดนี้นี่แหละครับก็เลยมาใช้กับความงามกันเยอะมากเนาะ เขาบอกว่าปกติเนี่ยนะครับตอนที่เราอายุเด็กๆน้อยๆเนี่ยเนาะเวลาเราออกกำลังกายแล้วเลือดสูบฉีดดีเนี่ยนะครับหน้าแก้มเนี่ยจะเป็นสีชมพูเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเลือดฝาดนะครับแต่หลังจากที่พอพออายุเยอะแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเลือดเนี่ย มันไม่สูบฉีดไปปลายเส้นเลือดส่วนปลายที่ตรงมาถึงผิวหนังนะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยหมดเลือดฝาดไปเลยนะครับงั้นจุดเนี้ยนะครับการมีเลือดฝาดหรือไม่มีเนาะมันก็เปรียบเสมือนกับว่าคุณภาพของหลอดเลือดของเราอะดีมากน้อยแค่ไหน แล้วท่านสังเกตดูนะครับคนที่ เอ่อใช้ผลิตภัณฑ์อาวิยองนะครับ บียอนเนี่ยก็จะเป็นคนที่พอเวลาออกกำลังกายแล้วก็จะเป็นคนที่มีผิวที่ขาวใสแล้วก็มีเลือดฝาดเนาะก็แสดงว่าคุณภาพของหลอดเลือดเนี่ยยังดีอยู่นะครับเนาะ แล้วก็อยากมี เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ามี สิ่งที่เขาเขาถึงบอกว่าแหล่งที่มานะครับในการในการเลือกของเปลือกสนเนี่ยนะครับ เปลือกสนน่ะมันมีหลายสายพันธุ์บนโลกใบนี้นะครับแต่เปลือกสนที่มีงานวิจัยนะครับแล้วก็มีสรรพคุณที่วิจัยแล้วเนี่ยดีที่สุดบนโลกใบนี้เลยนะครับ ก็ต้องเป็นเปลือกสนที่จดลิขสิทธิ์ที่เรียกว่าพิกโนจินอลเนาะหรือมีชื่อเรียกของสารสกัดต้นสนเนี่ยก็คือ เปลือกสนมาเป็นเป็นชื่อพิกโนจินอลนะครับแต่เป็นเปลือกสนมาริไทม์ฝรั่งเศส นะครับ ต้นสนชนิดนี้เนี่ยได้ถูกปลูกในพื้นที่กว่า สองจุดห้า ล้านเอเคอร์นะครับหรือประมาณ ห้า ล้านไร่ โอ้โห อันนี้คือโซนเปลือกสนฝรั่งเศสมาริไทม์เนี่ยนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศสเนาะเนื้อไม้เนี่ยจะถูกนำมาใช้ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับโดยต้นสนทั้งหมดที่ถูกตัดเนี่ยนะครับ มีการปลูกทดแทนใหม่เพื่อให้ผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในการผลิตแผ่นไม้แต่ละครั้งเนี่ยจะได้เปลือกสนออกมาจำนวนมากนะครับจึงนำเปลือกสนต้นสนเหล่านี้เนี่ยนะครับมาเป็นวัตถุดิบในการสกัดพิกโนจินอลนั่นเองนะครับงั้นตัวพิกโนจินอลเนี่ยนะครับในปริมาณพิกโนจินอล หนึ่งพัน กิโลกรัม หนึ่ง ตันนะครับจะสามารถสกัดสารที่เรียกว่าพิกโนจินอลเนี่ยออกมาได้เพียงแค่ หนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นเอง โอ้ my god นะครับ เขาเรียกว่าเป็นพันเท่าเนาะ คือบางครั้งเนี่ยนะครับ เอ่อ บางยี่ห้อบางแบรนด์เนี่ยอาจจะเอาเปลือกสนเนาะ มาบดๆแล้วก็อัดเม็ดให้เรากิน เนาะ พันกิ หนึ่งพันกิโลกรัมอ่ะ หนึ่งตันอ่ะ ก็อัดเม็ดเข้าไปครับ แต่ถ้าเป็นสารสกัดที่เป็นเปลือกสนฝรั่งเศส พิกโนจินอล อันนี้คือเครื่องหมายการค้าเลยนะครับ ว่าเป็นพิกโนจินอลเนี่ย ก็คือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ยจะสามารถสกัดสารเนี่ยได้แค่ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะครับ สารสกัดพิกโนจินอลเนี่ยนะครับ จะต้องทำภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากที่ตัดต้นสนออกมาใช้เนาะ ไม่มีการใช้สารกำจัดศัตรูพืชบนเนื้อไม้และกระบวนการสกัดในการจดสิทธิบัตรแล้วนะครับ จะไม่มีสารตัวทำลายที่เป็นพิษเลยเนาะ งั้นพิกโนจินอลเนี่ยนะครับ ผลิตได้โดยการนำเปลือกสนนะครับ ชั้นนอกนะครับ เปลือกนอกของต้นสนน่ะที่ตัดใหม่ ผ่านกระบวนการผลิตโดยการบดให้เป็นผงนะครับ และนำไปสกัดด้วยเอทานอลนะครับ และน้ำหลังจากที่สกัดได้สารที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย จะนำมาผ่านกระบวนการทำให้แห้งนะครับ แบบพ่นฝอยเป็นสเปรย์นะครับ จนได้ผงละเอียดสีน้ำตาล โดยสารสกัดพิกโนจินอล ที่ได้เนี่ยนะครับ จะมีโปรแอน แอนโปรไซยานิดีนนะครับ ที่มีปริมาณที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานควบคุมนะครับ อ่ะ พิกโนจินอลเนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยสารที่เป็นไบโอฟลาโวนอยด์นะครับ หลายประเภท อาทิเช่น คาเทซีน อีพิคาเทดีน นะครับ แล้วก็ฟลาโวนอยด์ และแท็กซิโฟลีน โอ้โห อันนี้คือต้องบอกว่า อุดมไปด้วยสรรพคุณที่เยอะมากนะครับ ที่เราได้จากธรรมชาตินะครับ ไอ้ไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยและกรดผลไม้เหล่านี้นะครับ สามารถพบได้โดยทั่วไปในผักผลไม้ชนิดอื่นๆ เนาะ อ่า แต่พิกโนจินอลเนี่ยนะครับ มันจะทำหน้าที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงให้สุขภาพดี ปกป้องเซลล์ต่างๆของร่างกายที่ได้รับจากความเสียหายที่เกิดจากการ ออกซิแดนต์นะครับ เป็นสารที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ พิกโนจินอลเนี่ยนะครับ นับเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากว่า สี่สิบ ปี แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งสารสำคัญนะครับ ที่เป็นสารสกัดเหมือนแบบยาสามัญประจำบ้านนะครับ ที่แบบว่าคือกินแล้วเนี่ยไม่มีพิษมีภัยนะครับ คือ ถ้าหากว่าเป็นประเทศไทยเนาะ ไอยาสามัญประจำบ้านเราจะชอบเป็นแบบ ยาพาราที่ทุกบ้านต้องมี คือยาแก้ปวด แต่ถ้าเป็นฝั่งยุโรปและอเมริกานะครับ ยาสามัญประจำบ้านเนี่ย ที่ทุกบ้านต้องมีหนึ่งในสิบนะครับ ของยุโรปและอเมริกาเนี่ยก็คือ พิกโนจินอลนี้นะครับที่ทุกบ้านควรจะมีเป็นยาสามัญประจำบ้านคือกินแล้วเนี่ยสามารถแบบลดอาการเจ็บปวดแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระเนาะทีนี้เนี่ยในในเชิงของ เขาบอกว่าในเชิงของ พิษวิทยานะครับก็มีการนำมาวิจัยต่อนะครับว่าพิษวิทยาเป็นยังไงเขาบอกว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่การตรวจสอบเนี่ยก็คือไม่มีรายงานความเป็นพิษนะครับของเปลือกสน มาริไทม์เลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสรรพคุณแบบอัดแน่นแน่นเอียดมากๆเนาะเออในเชิงของการกินนะครับเพื่อเพื่อแบบบำรุงเฉยๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายี่สิบมิลลิกรัม เนาะแต่ถ้าในเชิงของรักษาเนี่ยก็คือประมาณ ฟื้นฟูนะฟื้นฟูเนี่ยก็ประมาณสี่สิบนะครับมิลลิกรัม นะครับแต่ถ้าหากว่าเชิงของการรักษาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับงั้นต้องบอกว่าในเปลือกสน มาริไทม์นะครับเปลือกสนมาริไทม์ที่ ข้อมูลทางการค้าคือพิกโนจินอลเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนผสมนี้อยู่ในไหนบ้างครับอยู่ใน เอ่อ Perfect Radiant ที่มีมีอยู่ใน Aviance นะครับที่ช่วยเน้นในเรื่องของลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวขาวชมพูมีออร่านะครับอันนี้ก็อยู่ในเอ่อ Aviance Perfect Radiant นะครับส่วนถ้าบำรุงหลอดเลือดให้หลอดเลือดขยายได้ดีนะครับให้ออกกำลังกายได้ดีขึ้นให้มีพลังฟิตมากขึ้นก็จะอยู่ใน Beyond เอ็ม เอ็กซ์ นะครับงั้นอย่างที่บอกนะครับถ้าหากในเชิงของการเอ่อกิน กินกินเขาเรียกว่ากินเพื่อดูแลนะครับก็ วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเพราะว่าต้องบอกว่าโดสนะครับที่อยู่ใน Aviance Perfect Radiant นะครับหรือในเอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย ต่อหนึ่งเม็ดนะครับจะอยู่ที่ สิบ มิลลิกรัม เนาะอ่าเอ่อยี่สิบ มิลลิกรัมนะครับสำหรับ Perfect Radiant นะครับ งั้นแสดงว่าการที่ทานตัว Perfect Radiant เข้าไปนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ เข้าไปเนี่ยมันมีสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องของหลอดเลือดให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมากๆงั้นตรงนี้นะครับอยากจะยืนยันมากๆเลยนะครับว่าเอ่อส่วนผสมไหนที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้นะครับทั้ง Beyond และ Aviance เนี่ยก็จะเอามาเป็นส่วนผสมนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้ดูแลสุขภาพกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ผมไปหาข้อมูลเนาะก็คือว่า ปกติแล้วยี่ห้ออื่นๆทั่วไปตามท้องตลาด ในโลกใบนี้เลยนะครับ เขาเนี่ยจะอยู่เดี่ยวๆเนาะอย่างพิกโนจินอลนะครับที่อยู่เดี่ยวๆนะครับในหนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับสี่สิบมิลลิกรัมเนี่ยพิกโนจินอลเดี่ยวๆอยู่เดี่ยวๆเลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่กล่องละ สามพันห้าร้อย บาท อันนี้คือ Pycnogenol อย่างเดียวเนาะ แต่ใน Avion ของเราเนี่ยนะครับ Perfect Radiant เนี่ยจะมีส่วนผสมที่เป็นอาหารผิวเนาะ ที่เป็นทั้งน้ำมันโบราณสารสกัดจากผลทับทิมเนาะ ที่อะไรที่ช่วยเรื่องผิวเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ใน Avion Perfect Radiant ทั้งหมดเนาะ เลยไม่แปลกนะครับ ทำไมคนที่ทาน Perfect Radiant นะครับ ที่เขาบอกว่าแล้วกินอะไรดี ถ้าจะทำให้ฝ้ากระฉันหาย ตรงนี้แหละครับ ก็คือทาน Perfect Radiant เนาะ แล้วต้องบอกว่าการทาน Perfect Radiant เนี่ยนะครับ เป็นการรักษาที่ต้นเหตุเนาะ เพราะต้นเหตุของการเกิดฝ้ากระก็คือการสร้างเม็ดสีผิวในยีนในเซลล์นะครับ แล้วทำให้ผิวออกเราเนี่ยเป็นฝ้ากระที่โผล่ขึ้นมาตรงชั้นผิวเนาะ แต่ถ้าหากว่าไปจี้ไปจี้ฝ้าจี้กระนะครับ หรือไปทำ baby face เนี่ย มันเป็นไปการเป็นการรักษาที่ปลายเหตุเนาะ เพราะว่ามันเป็นการรักษานอกชั้นผิวนะครับ แต่การทาน Perfect Radiant นะครับ จะเป็นการรักษาที่ตรงจุดเนาะ งั้นไม่แปลกใจนะครับ ทำไมคนที่ทาน Perfect Radiant อย่างสม่ำเสมอนะครับ หรือท่านจะเห็นนักธุรกิจ Unilever Life เนี่ยนะครับ จะมีผิวพรรณที่ขาวชมพูมีออร่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทาน Perfect Radiant กันอย่างต่อเนื่องนั่นเองเนาะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็โอ้โห อยากมาเล่าเรื่อง Perfect Radiant แต่เวลาน้อยเหลือเกิน เพราะต้องบอกว่าเขาบอกว่าเป็น เป็นส่วนผสมนะครับ ที่มีงานวิจัยเป็นร้อยงานวิจัยเลยนะครับ เนาะ สำหรับ เอ่อ Product Talk วันนี้นะครับ ก็อยากฝาก Perfect Radiant นะครับ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเปลือกสนมาริไทม์นะครับ Pycnogenol เนี่ย ที่มีส่วนผสมทั้งอยู่ใน Perfect Radiant นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ให้ท่านเนี่ยนะครับ ไปดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ แล้วก็ไปบอกต่อกับผู้บริโภคของท่านนะครับ สำหรับ Product Talk วันนี้ สวัสดีครับ
ProductTalk ProductExperience by Infinity.